ครับเริ่มมาเลยสำหรับเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ทุกรุ่นนะครับหรือว่าจะเป็น Dream Super Cub ทุกรุ่นเหมือนกันถึง สองพันสิบแปด นะครับหรือจะเป็นรุ่นอื่นก็แล้วแต่นะครับที่จะเป็น เอ็ม เอ็กซ์ ปาวันหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวเก่าหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวไหนก็แล้วแต่นะครับใช้หลักการเดียวกันนะครับ มาชมกันเลยดีกว่าครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแฟลชนะครับผมอ่า ขั้นแรกนะครับในการประกอบนะครับ เลยอ่าขั้นแรกเลย เราต้องมีถังน้ำมันนะครับผมถังน้ำมันผ้านะครับอเนกประสงค์อะไรก็แล้วแต่นะครับผ้าเช็ดนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ จะเริ่มตรงไหนก่อนก็ได้นะครับแต่จุดที่เริ่มจริงๆเลยที่ว่าเอาให้ชัวร์เลยก็คือ น็อตคอท่อนะครับผมใช้ประแจเบอร์สิบสองนะครับใช้ด้านนี้ใช้ได้ด้านเป็นแหวนในขันนะครับใช้ด้านที่เป็นแหวนขันนะครับผม อ่า หลักการแรกเลยนะครับให้เครื่องเย็นก่อนนะครับผมค่อยรื้อนะครับ อ่า อ่าแล้วก็ถอดน็อตตรงปลายท่อด้วยนะครับเบอร์สิบสองนะครับหลังจากถอดแล้ว ถอดน็อตท่อออกแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับดึงปลั๊กเซนเซอร์ อ่านะครับที่เสื้อออก ใช้ประแจนะครับเลือกประแจหาประแจที่ดีๆนะครับผมตัว T เบอร์สิบสองนะครับไอ้สิบเบอร์แปดนะครับ ตัว T เบอร์แปด ขัน อันนี้รถใหม่ป้ายแดงนะครับผมของรถลูกค้านะครับ ถอดทางด้านซ้ายด้านขวานะครับผม สาระความรู้นะครับผมไม่ห่วงวิชานะไม่ห่วงของนะครับแต่คือผมจะทำเป็นวิดีโอแจกนะครับผมให้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กเซนเซอร์นะครับ อ่าตรงที่เสื้อฝาสูบนะครับตรงที่ฝาสูบอ่า ปลั๊กเซนเซอร์ตัวนี้นะครับลงมา นี่นะครับลงมาหลังจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ดึงปลั๊กหัวเทียนออก นะครับ งานเยอะมากครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้อ่าอัพนะครับผม ทั้งงานหน้าร้านแล้วก็ส่งของนะครับ ใช้ประแจย้ำนะครับผมใช้ประแจดีๆนะครับผมเดี๋ยวนี้น่าจะหาง่ายเลยนะครับผมตามเพจอะไรที่เขาขายพวกเครื่องมือช่างนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำให้สำหรับคนที่ไม่เป็นนะครับ นะครับสำหรับคนที่อยากลองวิชาก็ลองได้นะครับแต่ถ้ามีปัญหานะครับให้ทำใจด้วยนะครับว่าถ้าไปหาช่างแล้วหาช่างที่เขาประกอบให้ได้ด้วยนะครับ มีลูกค้าหลายคนนะครับที่ว่าสั่งไปแล้วอยากรื้อเองแล้วประกอบไม่ได้นะครับมีเยอะแล้วก็ตอนปลั๊กอ่าเซนเซอร์ เซนเซอร์นะครับเรือนลิ้นเร่งออกนะครับนะ ตรงที่เรือนออกนะครับแล้วก็ใช้ประแจนะครับ ด้านแหวนนะครับเบอร์สิบ ขันเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ แข็งหน่อย ถอดตามขั้นตอนนะครับผมการรื้อรถนะครับอย่าเราอย่าไปรื้อลัดขั้นตอนนะครับบางทีเราไม่ได้สนใจวิดีโอหรือเราไปลัดตรงไหน สักที่หนึ่งนะครับมันก็สามารถทำให้ อะไรเดิมๆนะครับ ที่เราใส่ไปพังหรือเกิดความเสียหายได้นะครับให้รื้อตามขั้นตอนนะครับผม ผมแนะนำนะครับ ศึกษานะครับวิดีโอ ของผมนะครับมีความรู้ทุกวิดีโอนะครับ ไม่มีใครมาเปิดเผยแบบนี้นะครับ ละเอียดนะครับละเอียด หลังจากเราถอดเสร็จแล้ว เรือนก็จะขึ้นมาอยู่แบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ถอดฝาวาล์วนะครับ ใช้ประแจนะครับจับนะครับ ย้ำนะครับใช้ประแจที่ดีๆนะไม่นั้นน็อตจะเสียนะครับหัวน็อตจะเสีย ให้เอาถาดรองไว้นะครับ ทุกอย่างนะครับทำให้เป็นขั้นตอนนะครับเราอย่าไปลัดนะครับ บางคนสงสัยว่า ลงแคมไปแล้วทำไมแคมดังนะครับ มันไม่ดังหรอกครับแต่ มันจะแรงหรือเปล่าแต่แคมของผมนะครับผมที่ผมขายนะครับทุกตัว ซี เอ็น ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรับประกันการันตีให้เลยนะครับแล้ววิ่งทุกตัวนะครับเงียบทนนะครับ นะครับเงียบทนแล้วก็ถ้าใส่ถูกขั้นตอนถูกวิธีนะครับเงียบเหมือนแคมเดิมเลยนะครับไม่มีเสียงนะครับผมรับประกันการันตีให้เลย ต้องใส่ถูกวิธีนะครับถูกให้ถูกวิธีนะครับเปิดฝาวาล์วออกมา หลังจากนั้นนะครับให้ใช้ตัวทีนะครับ นี่นะครับหมุน นะครับ ให้ จุดตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้นะครับนี่นะครับให้มันระนาบเดียวกันนะครับคือว่าให้มันระนาบระนาบประมาณนี้นะครับก็พอ เอาผ้าเช็ดนะครับเช็ดเฟือง เอามือดันไว้นะครับดันเพื่ออะไรเพื่อประคองไม่ให้อ่าเดี๋ยวอธิบายก่อนเพื่อประคองไม่ให้ตัวโซ่ราวลิ้นนะครับเกิดแรงกระชากนะครับ พอเกิดแรงกระชากขึ้นลงมันก็จะทำให้ตัวซุปเปอร์ลีนนะครับตัวหลังนะครับตัวตัวดันโซ่ราวลิ้นนะครับเกิดการแรงกระชากนะครับมันก็เลยที่เกิดปัญหาคือเครื่องดังแล้วก็พังง่ายนะครับโซ่พังง่ายตัวยางลูกกลิ้งพังง่ายก็คือสาเหตุนี้นะครับการถอดไม่ถูกไม่ถูกวิธีนะครับและย้ำทุกครั้งนะครับถ้าไม่มีบล็อกลมนะครับ อย่าใช้ ตัวทีหรือก่อแกกนะครับ ใส่เข้าไปแล้วงัดแบบนี้ไม่ได้นะครับผิดวิธีนะครับห้ามทำนะครับผมแนะนำห้ามทำนะครับพังหมดนะครับต้องมีบล็อกลมนะครับ อ่าจับไว้นะครับ มือดัน นี่นะครับ ถอดน็อตออกมา ถอดเฟืองออกมานะครับเอามือดันนี่นะมือรองไว้บึ๊บเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ใช้ประแจ ตัวทีเบอร์สิบนะครับหรือว่าบล็อกลมก็ได้นะครับใส่เข้าไป นี่นะครับอ่าขันนะครับ ขันไป ย้ำนะครับใช้ประแจที่ดีๆหน่อยนะ แล้วก็มันจะมีน็อตเบอร์แปดตรงนี้นะครับสองตัวนะครับ อ๋อใส่เข้าไปนี่ครับ ถ้าประแจรู้สึกว่ามันไม่ดีก็อย่าไปพยายามฝืนหรือขันมันครับ มันจะเสียนะครับ อ่าใช้ตัวทีเบอร์แปดนะครับขันเข้าไปหมุนนะครับ อดทนดูหน่อยนะครับ บางคนคิดว่า ดูวิดีโออื่นก็ได้ไม่เห็นจะมีสาระอะไรหรือว่าแบบนี้ก็รื้อได้แล้วก็รื้อเป็นแล้วนะครับแต่เรารื้อเป็น เรารื้อได้แต่เรารื้อไม่เป็นไม่ถูกวิธีมันก็พังนะครับ เสียหายนะครับ อ่า หลังจากที่ถอดตรงนี้แล้วนะครับ อ่าแล้วลืมไปนะครับสำหรับคนที่ลงแคมตัวเดียวนะครับลงแคมตัวเดียวนะครับและใช้หลักการนี้เหมือนกันแต่ไม่ต้องถอดตรงนี้นะครับ น็อตสองตัวนี้อ่าน็อตเบอร์เบอร์หัวเบอร์แปดสองตัวนี้ไม่ต้องถอดนะครับสำหรับคนที่ใส่แคมตัวเดียวนะครับโดยที่ไม่ต้องรื้อเสื้อฝานะครับไม่ต้องอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเรารื้อเราถอดฝาครอบออกแล้วเราถอดน็อตตัวนี้อ่าถอดน็อตเฟืองออกแล้วถอดน็อตตัวนี้ออกแล้วใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมมาบอกเลยวิธีการสำหรับรถที่ลงแคมตัวเดียวนะครับ อ่าสมมุติเราไม่ได้ถอดเราถอดแค่ที่บอกนะฝาครอบออกอ่าน็อตตรงนี้น็อตตัวนี้ออกแล้วน็อตเบอร์สิบสองออกแล้วเบอร์น็อตน็อตเบอร์สิบออกแล้วนะครับเรามาคลายนะครับ คลายระยะห่างวาล์วนะครับโอ้โหนี่ตั้งมาชิดมากเลย นะครับคลายทางไอเดียเสียนะครับคลายออกนะครับใช้ประแจเบอร์เก้านะครับ นี่นะครับคลายออกไป คลายออกไปนะครับผม คลายสุดเลยนะครับไม่ต้องสุดมากก็ได้นะครับให้ให้ปิมๆก็พอนะครับและหลังจากนั้นนะครับ ใช้นะครับน็อตเสาเสื้อนะครับหรืออะไรน็อตเบอร์สองก็ได้นะครับเข้าไปหมุนเข้าไปนะครับหมุนตามเกลียวเข้าไปเลย หมุนเข้าไปหมุนเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับตรงที่ติ่งตรงนี้นะครับให้ตรงกับระนาบน็อตนะครับแล้วก็ เนี่ยนะครับหาหาวิธีขยับแคมออกมานะครับใช้ค้อนตอกนิดนึงแต่อย่าไปฝืนมันนะครับอย่าไปฝืนมันมากนะครับอ่านี่ใช้ค้อนตอกนิดนึง ค้อนยางก็ได้นะครับผมอ่านี่นะครับนี่เบาๆเห็นไหมมันก็เริ่มออกมาแล้ว แน่ง่ายๆเลยนะครับวิธีการประกอบแคมตัวเดียวนะครับและแคมที่สั่งผมไปก็นี่อันนี้อันนี้เขาเคยใส่แคมมาแล้ว ก็อุปกรณ์ตัวลดกำลังอัดเราไม่ต้องใส่นะครับเราใส่แค่ลูกปืนตัวนี้ลูกปืนตัวเล็กลูกปืนตัวใหญ่นะครับ และบูชตัวนี้ก็คือจะมีจะมีให้อยู่ในชุดอยู่แล้วนะครับแคมนะครับจะมีแคมแล้วก็บูชแคมให้ไม่ต้องตัดไม่ต้องไปตัดต้องเจทั้งนั้นเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ถอดแคมออกมา ทำตามขั้นตอนนะครับผมมัน รถพวกอ่ารถสมัยนี้รถหัวฉีดสมัยนี้มันละเอียดละออนะครับเราทำพังนิดเดียวก็เราสูญขายอะไรรวยเลยนะครับผม แล้วก็หลังหลังจากนั้นนะครับเราถอดอะไรก่อน บางคนคิดว่าถอดน็อตตัวนี้ใช่ไหมยังไม่ใช่นะครับถ้าเราจะคิดทำห้าสามนะครับหรือเนี่ยน็อตเบอร์แปดตัวนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับตัวนี้นะครับ ใส่ปุ๊บขันเข้าไปนะครับใช้ประแจที่ดีหน่อยนะครับที่ดีหน่อยนะครับคลาย คลายเพราะอะไรใช่ไหมครับบางคนอยากสงสัยมันต้องเพิ่มสปริงวาล์วครับรถห้าสามนะครับต้องสปริงวาล์วแต่งนะครับ มันถึงจะเก็บกำลังได้อยู่นะครับถ้าเราใส่สปริงวาล์วเดิมถามว่าวิ่งได้ไหมวิ่งได้บางคนอยากรู้ว่าเอาใส่ทำลูกห้าหกใช้ฝาเดิมได้ไหมมันก็วิ่งได้นะครับแต่มันไม่แรงนะครับเขาไม่ทำกันนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับถอดน็อตสี่ตัวนะครับ น็อตฝานะครับเบอร์สิบสองอ่า ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ความรู้นะครับบางที ผมอยากจะไลฟ์สดเหมือนกันนะครับใน YouTube แต่ว่า กลัวจะไม่มีคนดู ส่วนมากจะมีคนก๊อปวิดีโอไปไปไปเขาเรียกอะไรล่ะไปทำช่องของตัวเองเยอะนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้ ด้านตัวทีก็ได้นะครับใส่สอดในนี้นะครับย้ำนะครับ งัดเบาๆนะครับอย่าไปฝืนนะครับรู้ว่าอะไรมันติดฝืนๆเราอย่าไปพยายามฝืนนะครับเห็นไหมครับเบาๆเลยง่ายๆเลย แล้วก็อย่าให้สุดนะครับดูตรงนี้นะครับดันหม้อกรองขึ้นไปนะครับ ดันหม้อกรองขึ้นไปแล้วก็ดึงออกมา เห็นไหมครับนี่แค่นี้ก็ ฝาก็ออกมาแล้วนะครับ นี่แค่นี้ฝาก็ออกมาแล้ว อ่าหลังจากนั้น มาดูวิธีการรื้อฝานะครับที่ถูกวิธีนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ ใช้นี่นะครับน็อตตัวนี้เลยไม่ต้องหาเครื่องมือที่ไหนเลยครับน็อตเบอร์แปดตัวนี้เลยนะครับสอดเข้าไป นี่นะครับมันจะมีเกลียวอยู่นะครับ ดึงออกมาแค่นี้ครับ ดูนะครับสอดเข้าไปหมุนเข้าไปในเกลียวนะครับแล้วก็ ดึงออกมาย้ำนะครับย้ำนะครับด้านที่มีเกลียวก่อนใส่เข้าไปนะครับด้านที่มีเกลียวอยู่ด้านนอกนะครับ อย่าไว้ท่านี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีมันไม่มีเกลียวนะครับมันมีด้านเดียวนะครับเขาทำไว้เพื่อการถอดนะครับ แล้วก็แฉกตรงนี้นะครับเขาเอาไว้เพื่อไว้เพื่อใส่ไขควงนะครับใส่ควงแบบนี้ไงเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อ่าสมมติรูมันไม่ตรงใช่ไหมรูมันอยู่ท่านี้อ่าเราก็ใช้ไขควงนี่หมุนนะครับหาเอาประมาณนี้นะครับผม บางทีเขาทำมาเราก็ต้อง ดูให้ลึกนะครับบางทีมองไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าทำมาเพื่ออะไรนะครับหลังจากนั้นนะครับ ให้เอาผ้าทำมันเกลียวแบบนี้นะครับลองที่หน้าวาล์วนะครับ ทางใดทางหนึ่งนะครับจะเปิดจะถอดอันไหนก่อนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ดันนี่ไว้นะครับหาเป็นบล็อกหรืออะไรที่มันมีรูแบบนี้นะครับ ค้อนยางทุบบน แค่นี้นะครับเบาๆนะครับไม่ออกนิดนึง นี่นะครับเล็บวาล์วย้ำนะครับเก็บไว้ให้ดีนะครับเล็บวาล์วนี้นะครับเก็บไว้ให้ดี อ่าสปริงวาล์วสปริงวาล์วนะครับการใส่สปริงวาล์วเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นรถ Honda นะครับทุกรุ่นนะครับด้านที่มีแต้มสีนะครับไม่ว่าจะสีอะไรแล้วก็แต่นะครับจะอยู่ด้านบนนะครับ และด้านที่ทีนะครับด้านจะมีด้านทีเห็นไหมนี่ให้ดูตรงไหนเดียว อ่าด้านที่ทีนะครับกับด้านที่ไม่ทีนะครับด้านที่ทีจะอยู่ด้านล่างนะครับด้านสี่จะอยู่ด้านบนง่ายๆเลยครับ แล้วก็ยกฝาขึ้นมาหน่อยนึง กดเข้าไปดึงวาล์วออกมาวาล์วนี้เก็บไว้ให้ดีนะครับ อย่าให้มันไปกระแทกหรืออะไรกับเหล็กด้วยกันนะครับเดี๋ยววาล์วจะบินนะครับแล้ววาล์วจะรั่วหลังจากนั้นก็ไอเสีย ลักษณะเดียวกันเลย ลองไป ตั้ง แล้วก็ตอก ง่ายๆเลยครับประมาณนี้ นี่นะครับเหมือนกันนะครับทางไอเดียเสียตามสีเลยนะครับ ยกกดนะครับแค่นี้ ก็สามารถได้ฝามาแล้วนะครับ ได้ฝามาแล้ว ใครใครชมดูอยู่นะครับถ้าวิดีโอนะครับ ถ้าอยากเห็น วิดีโอที่เป็นรถคันนี้นะครับใน step ที่แต่งนะครับ ที่เป็นห้าสามนะครับยอดฮิตที่วิ่งจมไมล์เลยนะครับใครอยากดู ช่วยกด Like ช่วยกดแชร์กันหน่อยนะครับหรือว่ากดติดตามเพจอ่ากดติดตามอ่าช่อง YouTube หน่อยนะครับไว้เป็นความรู้นะครับหลังจากนั้นนะครับประเก็นนะครับถอดมา ประเก็นฝานะครับประเก็นฝาเหมือนกันนะครับย้ำนะครับ ให้จำตำแหน่งนะครับมันจะมีติ่งด้านบนเนี่ยครับนี่คือด้านบนนะครับ หลังจากนั้น ให้ถอด น็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้จะมียางกลิ้งอยู่นะครับยางกลิ้งนะครับ สอดเข้าไปขันนะครับ แล้วก็หมุน ย้ำนะครับอย่าให้แหวนนี่หายนะครับสำหรับรถเดิมนะครับแต่ถ้าเราเป็นรถโมแล้วก็ จะหาแหวนอะไรใส่ก็แล้วแต่แต่ว่าถ้ามันหายไปแล้วนะครับแต่ว่าของเดิมจะเป็นแหวนทองแดงนะครับตัวนี้ อ่าประมาณนี้ แล้วก็มียางกลิ้งใช่ไหมครับยกโซ่ขึ้นมา เอานี่ชี้ยกเอานี่น่ะประมาณนี้ครับไม่ยาก แล้วก็ถอดเสื้อมาเขย่านะครับไซส์เขย่าซ้ายขวานะครับและถอดลูกยังไงไม่ให้ ลูกกับลูกกับเสื้อแยกจากกันนะครับอ่าเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เทคนิคนะครับเก็บไว้ใช้ได้นะครับผมไม่ได้เก่งที่สุดนะครับไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดในโลกนะครับแต่คือผมใช้จากประสบการณ์ที่ทำมานะครับมาแบ่งปันนะครับผมไม่ห่วงนะครับยิ่งสำหรับใครอยากได้ข้อมูลลึกๆหรือว่าการไล่แต่ละชุดนะครับที่ว่าสั่งที่อื่นมาแล้วไล่ไม่ได้นะครับ สั่งที่ผมผมรับจบนะครับมีกลุ่มลูกค้ามากกว่าหกร้อยคนนะครับมีเพจมีเฟซมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คนนะครับในเฟซนะครับอ่าเขย่านะครับไปเรื่อยๆอย่ารีบนะครับอย่ารีบ อย่ารีบไม่ต้องรีบนะครับแน่ ให้เกือบสุดแหวนนี่อ่ะเข้าไปหน่อยนึง หลังจากชั้นจากนั้นนะครับใช้ อ่าไขควงนะครับนี่อันนี้ผมทำไว้นะครับให้มันเป็นเงี้ยงไว้นะครับ ดันเข้าไปนะครับแหลมๆนะครับแต่ระวังนะครับวิธีการถูกจริงๆคือเอาผ้านะครับห่อตรงนี้นะครับห่อไว้อย่าให้กิ๊บล็อกกระเด็นอ่ะเดี๋ยวผมทำดีกว่าแต่ปกติผมไม่ค่อยได้ทำหรอกเพราะว่า มันยังไงครับมันทำจนชินแล้วอะแบบนี้มันไม่เคยร่วงเข้าไปข้างในสักที นะครับประมาณนี้ การไว้การมันกระเด็นเข้าไปในเครื่องนะครับ เข้าลงท่อนล่างนี่ยุ่งเลยนะครับ เคลียร์นะครับนี่นะครับง่ายๆนี่ครับน่าจะเห็นมั้ยนี่นะครับนี่เห็นไหมมันมีเขี้ยว เคลียร์มานะครับแน่ล่วงแล้ว นี่ไงครับกิ๊บ กิ๊บของเดิมส่วนมากของศูนย์จะเป็นรูปลักษณะตัว C นะครับ อ่า นี่อ่าหลังจากนั้นนะครับ กิ๊บล็อกนะครับย้ำนะครับรื้อให้รื้อจากฝ่ายด้านจานไฟนะครับเพราะว่ารื้อเพราะว่าอะไรการประกอบเครื่องหรือการรื้อเครื่องของรถมอเตอร์ไซค์นะครับจะอยู่ด้านเดียวกับโซ่ราวลิ้นนะครับ นะครับ สำหรับรถเกียร์นะครับแล้วก็เอาไขควงนะครับแย่เข้าไปได้อีกด้านหนึ่งนะครับเคลียร์ เคลียร์เข้ามาก่อนน่ะนะครับเคลียร์เข้ามาอย่าให้มันหลุดนะครับหลังจากนั้น ดึงออกมา นี่ครับง่ายๆเลย แล้วก็ดันเข้าไปที่เดิมตำแหน่งเดิม เอากิบล็อกเก็บเหมือนเดิม อันนี้คือเสื้อเสื้อตัวนี้ก็คือว่าคืนให้ลูกค้าไปนะครับ เพราะว่าเขาสั่งเป็นเสื้อเสื้อสูบแต่งไปแล้วนะครับ โอ้ยใส่ยากหน่อย ปึ๊บเข้าไป แล้วก็แต่จริงๆแล้วแต่คนนะครับ เอามาใส่ข้างนอกก็ได้แต่ว่าผมอยากให้มันเห็นจากหน้าจอไงอ่า นะครับ แล้วก็เขย่าการใส่แหวนเข้าไปที่เดิมก็คือการเขย่านะครับ ห้ามนะครับ ให้อย่าให้มันคีอะไรกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ อย่าระวังนะครับแหวนสูบจะคีกันนะครับ ดึงเสื้อออกมา แล้วเก็บแหวนตัวเอแหวนว่าเก็บบูทตัวนี้ให้ดีนะครับ นี่นะครับบูทตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งนะครับ บูทหน้าฝาตัวที่สองคือว่าเหมือนกันหมดเลยครับ แต่ว่าเก็บไว้ให้ดีนะครับ ตัวนี้ต้องเบิกศูนย์นะครับ ส่วนมากต้องเบิกศูนย์นะครับ เก็บเสื้อไว้ อ่าเช็คจะดีนี่บูทอีกตัวหนึ่ง นะครับ หลังจากที่เรารื้อแล้วเราก็เก็บ ปิดให้ดี ปิดให้ดีนะครับ อ่า อ่า หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายมาดูวิธีการรื้อเรือนลิ้นเร่งกับคอลีอย่างถูกวิธีย้ำนะครับ อย่างถูกวิธี เพราะว่าส่วนใหญ่เลยที่ลูกค้าจะทักมาถามนะครับ บางคนอ่าอาจจะใส่คอลีนมีเนียมนะครับ คอลีนมีเนียม แต่บางคนนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะใส่นะครับ เพราะว่า เขี้ยวตรงนี้หักนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกดีกว่าอีกทีว่า เขี้ยวมันหักยังไงนะครับ ย้ำนะครับ การรื้อรถปิดกุญแจสวิตช์กุญแจให้เรียบร้อยนะครับ ดึงสายออกมาหนึ่งนะครับ ดึงมาเสร็จแล้ว หลังจากนั้นดึงปลั๊กตัวอ่าปลั๊กหัวฉีดออกบึ๊บนะครับ เช็คให้ดี แล้วก็คลายนะครับ คลายยางอีกด้านหนึ่งออกนะครับ ยางที่สวมปากคอลีนนะครับผม คอลีนหรือคอเรือนลิ้นเร่งก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับผมแต่หลักหลักจริงๆก็คือเรือนลิ้นเร่งนะครับคลาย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 ไปนะครับ นะครับ อ่าหลุดออกมาแล้ว หลังจากนั้นใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านแหวนอ่าปากตายนะครับ ขันไป ขันนะครับ ย้ำนะครับ ขันขันขันตรงนี้นะครับ อย่าขันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้แป๊บนึงนะครับ อ่า อย่าขันตรงนี้นะครับ ขันตรงนี้นะครับ ขันตัวน็อตเบอร์สิบนะครับ อย่าไปขันน็อตน็อตเบอร์แปดนะครับ คลาย อ่า แล้วก็ดึงสายเบบประมาณนี้นะครับ และขั้นตอนการถอดตรงนี้นะครับ ส่วนมากจะใช้ประแจนะครับ ที่ส่วนมากที่หักเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดู ว่ามันหักเพราะอะไรนะครับ คือ เราเอาประแจเนี่ยสองตัวเนี่ย ใส่เข้าไปในนี้ใช่ไหมครับใส่บนใส่ล่างแบบนี้อ่าแบบนี้นะครับใส่บนใส่ล่างแล้วเราขันบางทีเราจับประแจไม่ดีหรือว่าประแจมันไม่ดีนะครับมันบิดเกิดอาการบิดนะครับทำให้ทำให้อะไรนะครับ ตรงนี้มันแตกหักนะครับและเบิกศูนย์ตัวนี้นะครับโอ้โหตอนที่ผมเบิกสมัยนั้นนะ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับเกือบแปดร้อยนะครับเฉพาะไอ้ตัวนี้นะครับคอลีดตัวนี้นะครับแล้วเมื่อก่อนยังไม่มีคอลีดมีเนียมแต่งข่ายนะครับซึ่งก็แพงมากนะครับแต่ว่าจำเป็นก็ต้องซื้อนะครับ วิธีการถอดจริงๆคือใช้บล็อกนะครับลูกบล็อกไฟฟ้านะครับ แล้วก็ประแจใส่เข้าไปนะครับเพราะว่าตัวนี้จากศูนย์เขาขันมาแข็งมากนะครับหรือว่าใช้ตัวทีดีๆจับกันให้ดีๆนะครับ อ่า แล้วก็ใส่เข้าไปขัน นี่เห็นไหมมันยังนิ่มๆมันไม่เกิดแรงกระชากหรือแรงบิดที่ว่าผิดวิธีนะครับและย้ำนะครับน็อตนะครับคู่ใครคู่มันนะครับขันเกลียวไว้คู่ใครคู่มันนะครับเพราะน็อตมันคล้ายๆกันนะครับใส่ตัวไหนก็ได้จริงแต่ว่าจะเอาให้เป๊ะเลยก็คู่ใครคู่มันนะครับ เขย่านะครับ แน่ให้หัวฉีดออกมา หัวฉีดนี้จะดึงออกหรือว่ายังไงก็ได้แต่นะครับเรือนเร่ง จะออกมาประมาณนี้นะครับนี่รถใหม่นะครับโหใหม่ใหม่จริงๆนะครับ อ่ะและเดี๋ยวมาคุยกันเรื่อง นะครับ ลักษณะหรือว่าความจำเป็นของมันคืออะไรนะครับตัวนี้ก็คือตัว อ่า ที พี เอส นะครับตัวปรับค่าเรือนเร่งนะครับปรับว่า ความไวของเรือนเร่งแล้วก็ จะดูว่าพอเวลาเราคว้านเรือนแล้วเราจะดูว่าเรือนนี้เปิดสุดหรือเปล่านะครับบางทีคว้านมาไม่ดีมันอาจจะเปิดไม่เต็มนะครับไม่เต็มหน้าใบนะครับนึกออกใช่ไหมครับเปิดไม่เต็มหน้าใบนะครับตัวนี้คือตัวช่วยของมันนะครับว่ามันจะทำงานกับองค์กร อี ซี เอ็ม แล้วก็เราตัวด็อกเตอร์ว่ามันแม่นยำหรือเปล่านะครับถ้ามันผิดเพี้ยนรถมันก็วิ่งได้ไม่ดีนะครับเหมือนกับเราบิดอยู่ครึ่งคันเร่งอะเราบิดหมดปอกแล้วแต่รถวิ่งอยู่ครึ่งคันเร่งอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือตัวตั้งเรือนนะครับตัวนี้คือตัวตัวตั้งเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนถ้าเป็นรถคาบูก็ตัวตั้งรอบเรือนเบานะครับตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับถ้าเราขันขึ้นไปหน่อยนึงมันก็จะ slow สูงนะครับสมมุติว่ารถเรา slow ต่ำอยู่เราขันเข้าไปนิดนึงแต่ย้ำนะครับขันไปทีละนิดนะครับมันก็จะ slow สูงนะครับถ้า slow มันสูงอยู่เราก็คลายสุดเลยนะครับ และบางคนบอกว่าพี่ผม slow ไม่อยู่เลยผมคลายน็อตตรงนี้ถอดออกแล้วก็ยัง slow ไม่อยู่หนึ่งนะครับเรือนเร่งคว้านไม่ดีนะครับ นะครับสอง คอลีดนะครับตรงนี้นะครับระหว่างนี้นะครับถ้าเป็นของเดิมนะครับอ่าเดี๋ยวจะมาคุยกันเลยดีกว่าขั้นแรกยิงน็อตออกก่อนอ่าตัวนี้อย่าลืมลืมบอกครับตัวนี้นะครับเป็นตัวดูดอากาศนะครับเราคลายเราคลายเข้าหรือคลายออกก็แล้วแต่นะครับจะเป็นตัวกำหนดอากาศนะครับเข้าหน้าเรือนนะครับจะให้อากาศเข้ามากหรืออากาศเข้าน้อยเราหมุนตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวดูดอากาศนะครับ ตัวนี้คือตัวตั้งนะครับอ่าหลังจากนั้นแล้วครับใช้บล็อกเหมือนกัน จับให้ดีนะครับ จับให้ดีนะครับ อ่ายิง นี่นะครับ ที่บางคนบอกว่าเรือนลิ้นเร่งลวนมั่งสูงมั่งต่ำมั่งนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับของเดิมจะมีลูกยางนะครับหรืออ่านึกออกไหมครับแต่ถ้าเป็นของแต่งนะครับมันจะไม่มีลูกยางมันจะเป็นหน้าเรียบๆเลยเราต้องทากาวเอานะครับทากาวนะครับให้อยู่นะครับและดูว่าตำแหน่งการสัมผัสของมันเนี่ยดีไหมครับและบางคนที่บอกว่าบิดแล้วสะดุดเรื่องอะไรวันนี้แมปตัวนี้มีผลนะครับบางทีแมปมันเสียนะมันเสื่อมนะครับมีผลนะครับแต่ ร้อยสิบ ไอ ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะ พี ซี เอ็กซ์ เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ใครคิดว่ามีความรู้ก็แบ่งปันกันไปนะครับเผยแพร่กันไปนะครับและเดี๋ยวถ้ายอดไลค์ดีหรือว่าผู้ติดตามเพิ่มขึ้นหรือทำให้ผมมีกำลังใจอ่ะผมจะมา ทำอย่างละเอียดเลยวิธีการประกอบห้าสิบสามมิลท่อนล่างเดิมนะครับที่กำลังเป็นกระแสนะครับชุดห้า ห้าสาม สองพันเมตรนะครับรับประกันนะครับตึงแน่นอนนะครับผมขายดีมากนะครับชุดนี้โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ